เค สิ้นสุดการรอคอยหลังจากสั่งไปนานเกิน 14 วันอีกนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จนผมลืมไปแล้วว่ามันคืออะไร แต่ผมเดาว่ามันคือ Oximeter นะครับ เครื่องวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้ว อันนี้ส่งมา แต่รู้อยู่แล้วแหละตอนสั่งนะครับ ตอนสั่งรู้อยู่แล้วว่ามันจะช้า เพราะเขาเขียนว่าเป็น pre-order นะ ฮะ เราก็สั่งทิ้งไว้ นานๆ เพราะว่าอันอื่นก็ไม่ได้เร็วนะครับ แต่ละตัวก็ที่ขายกันอยู่ในช่วงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งเร็วนะครับ ตัวที่ส่งเร็วก็ดูไม่รู้ดิผมซื้อว่าผมอยากได้ยี่ห้อนี้ Yuwell นะครับ ชื่อเป็นมงคลดีนะ อยู่ดี Yuwell นะครับ อันนี้เนี่ยทางเราสั่งไปเนี่ยมันก็จะขึ้นรอนะครับ พอมันของใกล้จะได้ปุ๊บเนี่ยทางร้านจะโทรมาหาเรานะ โทรมา confirm อีกครั้งว่าคุณยังรออยู่หรือเปล่า ของจะมาแล้ว มาปุ๊บจะรีบส่งให้นะครับ อันนี้เป็น fingertip ตกใจตอนแรกอ่านแค่เพา <laughs> อย่างเดียว Oximeter นะครับ วัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วนะครับ เหมาะสำหรับสถานการณ์ในช่วงโควิดแบบนี้ที่เราอยู่บ้านนะครับ อันนี้ที่ผมซื้อมานะฮะ เป็นรุ่น YX-302 นะครับ Low power ใช้ได้นานนะครับ บอกสถานะของออกซิเจนได้นะครับ PR น่าจะเป็น pulse rate คืออัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ไม่รู้นะครับ ใช้ง่ายนะครับ auto shutdown ใน 8 วินะครับ เหมาะใช้สำหรับโรงพยาบาล home care outdoor sport ก็ได้ อันนี้ก็เขียนไว้นะครับ จริงๆลอง search ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับแบรนด์ที่ทำพวก Oximeter ตรงนี้นะครับ ก็ Yuwell ก็จะอยู่หนึ่งในนั้นด้วย แต่มันอันนี้ก็คือของจีนแน่แท้แหละนะครับ แน่นอนนะครับ เรามาดูด้านหนึ่งนะครับนี่ครับผลิตจากประเทศจีนนะครับแดนหยางนะครับ ผลิตจากประเทศจีนส่งมาจากข้างนอกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของที่เป็นเยอรมันนะครับที่อ่าน ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับ เขียนคล้ายๆบูโรนะครับ อันนั้นราคาสูงมากนะครับ ผมก็ไม่กล้าที่จะลงทุนซื้อตรงนั้นนะครับ ก็เลยย่อมเยากว่าที่เป็น Yuwell Yuwell ก็ไม่ถูกนะครับ เครื่องนี้เนี่ยพันกว่าบาทนะครับ มันก็จะมีเครื่องที่เป็น300 กว่าบาทด้วยนะครับ แต่ผมอยากได้แบบนี้ ไม่มีเหตุผลนะ เป็นความเชื่อถือล้วนๆครับ เปิดมาข้างในเนี่ยมันก็จะมีเขียนวิธีใช้เป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ ทำให้เราเข้าใจวิธีการใช้งานนะครับ เพราะถ้าไม่นั้นเนี่ย เราจะอาจจะต้องมาลุ้นกับภาษาจีน อยู่นะครับ ว่ามันคืออะไรแล้วก็เดาอยู่ ซึ่งของพวกนี้เราควรจะอ่านค่ามันเป็นนะครับ ที่สำคัญนะครับ แถม ถ่านนะครับ Triple A 2 ก้อนเป็นอัลคาไลน์เนาะ ยี่ห้อนี้ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่ก็ ดีกว่าได้มาแล้วใช้ไม่ได้นะ แล้วก็อันนี้คือสภาพหน้าตานะครับของ Yuwell นะครับ ติดมาเรียบร้อย น้ำหนักไม่มากนะครับ อันนี้คือ เขียนไว้รหัสนะครับ ก็น่าจะแหย่นิ้วเข้าไปอย่างนี้ หนีบ ไม่นะครับ มันไม่ได้หนีบเจ็บอะไรนะครับ มันก็แค่แตะมาเฉยๆ โอเค แล้วก็แถม ในส่วนที่เป็นสาย ยาวแบบนี้ คล้องคอนะครับ สายคล้องคอให้เราใช้ร้อยเพื่อคล้องคอได้ด้วยกรณีที่เรา ต้องไปตรวจคนนู้นคนนี้คนนั้นนะฮะ แต่อยู่ที่บ้าน2คนภรรยาก็น่าจะไม่จำเป็นต้องใช้นะ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ข้างล่างเนี่ยจะเห็นว่ามีแมนนวลนะครับ แมนนวลเนี่ยหน้าปกยังเป็นภาษา อังกฤษอยู่นะ เป็นภาษาอังกฤษอยู่ มาจากจีนแต่ ทุกอย่างนะครับล้วนเป็นภาษาอังกฤษที่เราสามารถที่จะ อ่านและทำความเข้าใจได้เลยนะครับ นี่สิถึงจะเป็นสินค้าที่น่าเชื่อถือ คือไม่ใช่ภาษาจีนไม่น่าเชื่อถือนะ แค่เราอ่านรับมาแล้วเราอ่านไม่ออก อ่านไม่ออกเราก็ต้องมั่วเอาไงนะครับ โอเค ถือว่าดีนะ ผมว่าผู้ขายเขา โทรมาด้วยแหละ ว่าเรายังสนใจอยู่หรือเปล่า คือมันไม่ใช่ของแบบ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ของแบบมั่วๆนะครับ หรือไม่มีคุณภาพอ่ะ จริงๆมันอาจจะไม่มีคุณภาพก็ได้นะ เราไม่รู้นะครับ แต่พฤติกรรมการให้บริการเขาแล้วก็ ของที่เราได้มานะครับ สภาพอะไรอย่างเงี้ย มันดูแล้วเราเชื่อถือมันอะ ถ้ามันบอกว่า ค่าสุขภาพเราเป็นยังไงเราก็คงจะเชื่อมันอะนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองใส่ถ่านเข้าไปนะ ด้านหลังนะครับ เป็นส่วนที่เป็นใส่ถ่าน รูดอย่างนี้นะครับ จะใส่ถ่าน โอเคนะ เราใส่ถ่านเข้ามาด้วย การที่ผู้ขายเขาแถม ถ่านหรือแบตเตอรี่มาด้วยเนี่ย ทำให้เราผู้สั่งของเนี่ย เรารู้สึกดีนะ เนื่องจากว่าเราได้ของมาปุ๊บ เราก็อยากเล่นนะครับ ถ้าเราไม่มีถ่านปุ๊บ เราก็จะเซ็งว่าเราต้องไปหาถ่านมาอีก นะครับ อันนี้เขาก็แถมมาให้เลย ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ พอผมดูผ่านกล้องแล้วผมก็จะทำอะไรไม่ถูกไม่ควรนะใส่เข้าไปแล้วนะครับ นี่ อย่างน้อยตัวอักษรทุกตัวบนหน้าจอนี้ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะ โอเคเขาบอกว่าห้ามใช้ในบริเวณที่มี เป็นเครื่อง MRI หรือว่า CT สแกนด้วยนะเพราะว่ามันจะได้รับผลกระทบจากเครื่องศัลยกรรมไฟฟ้าห้ามใช้ในบริเวณที่มีการระเบิดถ้าระเบิดเราก็คงเข้าไปอยู่แล้วเราก็ <laughs> ไม่ดีป่ะ นะครับใช้นานๆเนี่ยต้องเปลี่ยนจุดวัด นะครับ โอเคมันก็จะมีคำเตือนบอกเราเนาะเราก็จะ สามารถใช้งานได้ถูกต้องขึ้นใส่ฐาน นี่บอกวิธีใส่มาเรียบร้อย แล้วก็ ผิวเล็บนะครับและสอดนิ้วให้สุด นะครับกดปุ่มหน้าจอห้ามขยับ เรามาลองกันเลย ด้านไหนดี ด้านนี้นะครับ กดเลย ถามว่าผมอ่านเนี่ยมันจะขึ้นนะครับมา นี่เป็นหัวใจนะ ช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับ2 เดือนแล้ว นี่ค่าออกซิเจนใช่ไหม SpO2 เปอร์เซ็นต์ 98 นะ หัวใจเต้นอยู่ที่70 นะ 71 โอเค ดีไหม เป็นค่าที่น่าจะดีเนาะเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลว่า ค่าตัวเลขเท่าไหร่ถึงจะดีนะครับ เธอมาวัดนิ้วหน่อย
ฮะฉันเหรอ
ใช่เดี๋ยวลองดูภรรยาผมนะครับ หมด นี่พอเราถอดออกนะมันก็จะเนี่ยมันไม่มีสัญญาณชีพเพราะว่าไม่ได้เสียบกับนิ้วใครอยู่นะมันไม่ได้หนีบแรงเลยอันนี้เป็นมือแฟนผมนะครับ เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะ โอเค
เบามาก
กดปุ๊บขึ้นโลโก้นะครับ แล้วก็วัดนะครับเฮ้ยออกซิเจนเธอมันจะมากกว่าฉันได้ไง 100% เลยเหรอในเลือดน่ะนอนเต็มที่สินะ
แล้วยังไง <laughs> ผิดตรงไหน
<laughs> แล้วก็หัวใจเต้นนะครับ
หัวใจก็ต้องเต้นดิ
หัวใจไม่ใช่หมายถึงว่าเต้น 89 แต่ออกซิเจนในเลือดดีเลย นะครับสามารถกั้นหายใจได้สัก2
แน่นอน
ชั่วโมง
ตายพอดี
<laughs> อันนี้นะครับก็เป็นผลแบบนี้นะครับสำหรับ Yuwell ถ้าใครอยากจะหาซื้อมาไว้ประจำบ้านนะครับ นี่นะครับ บอกปริมาณออกซิเจนนะครับบอก ค่าแบตเตอรี่นะครับ PR นะครับ BPM นะแล้วก็อันนี้เป็นแบบบอกชีพจรเราอะนะครับเข้ามานี่
นี่เพิ่งไปออกกำลังกายมา
บอกชีพจรเราตึ๊กตึ๊กตึ๊กอันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราขอบคุณครับไป นี่นะครับเรามาดูนะครับว่าค่าแต่ละค่าบอกอะไรบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยบอก นะครับการเต้นของหัวใจนะครับ ความแรงในการเต้นหัวใจนะ ปริมาณเส้นตรงนี้นะ เหมือนว่าชีพจรเราอะเต้นเบาเต้นเบาหรือว่าเต้นหนักแน่นดีนะครับ ความ ตรงนี้นะครับเป็นนะครับเป็นสัญลักษณ์ของออกซิเจน นะครับ ความเข้มข้นของออกซิเจนนะ 99% อะไรอย่างนี้นะครับ battery level นะครับอันนี้ PR นะก็คือ pulse rate นะครับอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ Wave volume pulse ก็คือว่าเราจะได้เห็นด้วยว่าการเต้นของหัวใจเราเนี่ยมันสม่ำเสมอมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ ผมว่าดีนะผมชอบนี่มันก็จะมีอธิบายให้ด้วยนะครับ สอดนิ้วไม่ถูกต้องนะครับเป็นยังไงบ้างไม่ลึกพอถ้าเกิดปัญหานะครับเกิด error เป็นยังไงบ้าง ชอบนะครับ ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ ผมยังไม่เคยใช้เวอร์ชันที่300กว่าบาทนะแต่ผมชอบอันนี้เลยแหละครับ ก็ ขอบคุณมากครับ